สวัสดีครับพี่น้อง
ไล่สดบ่นี่
ได้สวัสดีจ้าสวัสดีนุซี่จ้า
ถ่ายรูปก่อน
สวัสดีจ้าตาตาสุดหล่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนิรุยด้วยค่ะ
หัวก็ยังว่าหยองมาเลยเนาะ
โอ้พี่น้องมึงที่ล่ะทรงผมใหม่ใครอยากเห็นที่ไม่ใช่รูปนะนี่ตัดผมใหม่นะนี่
นั่นเล่นน้ำต่อไป
ทรงใหม่อย่างสวย
เอา
คือหวานขึ้นงามหมดเถอะนะ
ตอนนี้ไม่ขอเดียว
อินทามา
สวยไหมจ้าทรงผมใหม่นะจ้าผมสั่นคือ
เมื่อวานสวยสวยได้ตัดมาเหลี่ยมใหม่ๆเห็นมาใดมาใหม่แบบตรง
ยังไงต่อ
มาได้ฝนตกย่อยใส่แม่ยางมากกว่าครบเอา
โอ้สิว่า
ก็ว่ายองไม่ได้ดอก
แพงสั้น
ง้อเข่าง้อเข่าบัดนี้
ก็ว่ายองไม่ได้หลังจากเคลื่อนแบบว่าเป็นคลื่นคือเนาะพี่เนาะ
นะ สวัสดีจ้า
มาเนาะ
วินน้องวินค่ะ
จะเปิดช่องใหม่อีกแล้วนะ
ฝากพี่น้องให้ส่งไหมส่งซื้อยังวัน
ซื้ออย่างนี้มันคิดอยู่กับแค่นี้มันก็สั่งกันตามอ่านไปได้บ้างเลย
ให้ไม่อยู่คิดให้
ก็แพนก็เอาชื่อช่องเดิมแล้วก็เราปิด
จังเฮง
account เดิมเราปิดเลยไม่สามารถมีใครดูได้
บางคนคนในทางที่ช่องนี้
ปิดช่องไปเลยแมนค้นหาซื้อเก่ามันก็จะขึ้นช่องใหม่ที่เก่า เราก็ปิด account ปิดอีเมลปิดอะไรเลย
เออหมายถึงช่องนั้นก็บ่ต้องให้มันมีเลย
ปิดช่องไงไม่ใช่ว่าเลิกใช้เฉยๆปิดช่องไปเลย
ปิดไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณดู 187คน 195 คนจ้า
หยัง ลืมแบบ
ครับ
อุ้ยไม่กูเฮ็ดให้จะแรกเลย
บอเออเวลาเขามาค้นหาช่องเก่ามันจะมาขึ้นมา
ไปหายหลายมือไทยนะ
เออกูว่า
ลบ ลบ
นุซี่
เขา
ไปเลย
จ้า
อีเมลมันตรวจสอบมันบ่ผ่านสักเที่ยเป็นเรื่องตอนนั้นเลยข้อที่สองมันบ่ผ่านเป็นหยังคือบ่ผ่าน
คอมเมนต์อะไรบ้างพี่น้องคอมเมนต์อะไรบ้างคอมเมนต์ได้ไหมฮะ
บอแมนมันใส่อันเก่าผ่านเก่ากะ
คอมเมนต์มาแน่ครับคอมเมนต์มาแน่ สวัสดีคนดู
กูใส่จีเมลเขาอยู่นะ
218คนนะจ๊ะ
คำมีอะไรก็คือ
มาสิเดหูเรื่องจากเสือ
ต้องส่งรหัสตัวเก่าไปช่องที่นั่ง
อือ
ขายไง
ดาวน์โหลดเนาะ
เงื่อนกับสีเขาบัญชีที่นั่งขาย
สร้างเขาว่ายันอ่านมันยันเส้นเขาเส้นเขาเป็นที่เขาเนาะ
อืมที่ดีอยู่ คนเบิ่งเท่าไหร่เนี่ย
มันต่อไป
สวัสดีคนดู 255 คนพี่น้องคอมเมนต์เลยป่ะครับ
โอ้กี่ว่า
จะคนอยู่นี่
อย่างไม่เป็นร่วม
อะไรส่วนประโยชน์นี่
255จ้า
อ๋อมันถ่ายคลิป
กับบอลเนาะ
นั่งข้างมา อันเข้าไปค้นหาเบิ่งมันว่ามีการโอนเงินมาก แต่ว่ามันถึงเรื่อง
ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกสาวคุณนิรุยนะครับ
เราต้องตัว
บอหมายถึงผู้ใดคนเดินตาม
มาเปลี่ยนแม็กใหม่พี่น้อง
แมน
คอมเมนต์เลยบ่น้อยเนาะไม่เห็นคอมเมนต์เลยพี่น้อง
แต่ว่าเขาไปเบิ่งในอันอีเมลน่ะมันบอกว่า อันสร้างใจอันไปด้วย
สวัสดีคนดู287คนนะฮะพี่น้อง แม็กไม้จ้าแม็กไม้ นะฮะ ไปเก็บเห็ดกลับมาแล้วบ่ มื้อนี้ไม่ได้ไปพี่น้องมื้อนี้ไม่ได้ไปครับผม วันนี้ไม่ได้ไปนะฮะวันนี้อยู่มุกดาหารนะครับผม ทรงผมแพ้ดีขึ้นตาก <laughs> ไปอย่างกันเนาะ คุณนิรุยเอาแม็กมาเปลี่ยนครับผมเปลี่ยนแม็กใหม่พี่น้องเอาละงามบ่ นี่ คุณนิรุยเอาแม็กมาเปลี่ยนเม้นได้แล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีคนดู281คนนะฮะ นี่พี่น้อง โอ้ยังงามเลยเด้ ยังงามเลยนะฮะยังงามเลย เม้นได้แล้วจ้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีคุณดู292คนฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ เจอยู่เป็นเอารถมาเปลี่ยนแม็กใหม่พี่น้องเปลี่ยนยางใหม่โอ้ยังงาม อย่างสวยนะครับตัวนี้ น่าจะ40,000กว่านะพี่น้อง อย่างสวยครับอย่างสวย ไปเที่ยวไหนกันจ้าตอนนี้อยู่มุกดาหารครับผมพี่น้องอยู่มุกดาหาร พาคุณยุ้ยเอาแม็กมาเปลี่ยนครับแม็กใหม่ครับเอารถมาเปลี่ยนแม็กพี่น้อง มาเสริมสวยเสริมรอยให้รถเล่า นะฮะ สวัสดีคุณดู263คนจ้า นะฮะ นี่พี่น้องแม็กนี่ลุย ตอนนี้นี่ลุยอยู่ห้องรับรองนะคะ
เขาก็ต้องย่านแหม่แล้วแต่จะเอาไม่ได้ใส่เขากิน
เขาจะว่าแพรรี่คือทรงผมเท่เลยเพื่อน
น่ารัก
มีฉายาเนี่ย
ฮะ
ทุกคนมีฉายาเต้าโอก
ฮะ
เต้าแค้ว
โอ้ ใช่จ้ะ
เต้าแม่
เอ้า
ต่อ
เต้าอ้วน
นี่
ตัวเล็กโกมเลย
เต้าเท่าบ่
ไปเต้าเท่าไปเต้าเท่า
นี่ดิ
เอา
เอา
ไม่กินหน่อยเลย
โอ้พี่ว่าแต่
กินน้ำจะเทียไป
แม่แม่บอกว่ากินแบบบอกว่ากินแบบน้ำเสือแม่แม่ด้วย
ไม่กินหน่อยน้ำเลย
ตกเป็นล่ำเลย
ตอนนี้อยู่ในห้องค่ะอยู่ในห้องค่ะ
เขี่ยวอย่างเหรอ
โอ้ยมันป่วย
มั่ว มั่วกล้วย
ข้าวข้าวโบดเด็ดขาดโบดเด็ดกิน
สวัสดีคนดู272คนพี่น้อง
ดูนั่งนั่งสิดู
นั่งเลย
ได้ขากันจะบังคับกันไงหลังคุณบอก
โอ้ยบาบ
กล้วยแล้ว
มันชิมได้เห็นบอลออกแม่นั่งคนออกมาง่ายหลัง
ไม่ได้เลย
ลูกชายจะนั่งคนออกมา
เอานั่งไหนสัตว์
มันนั่งคนออกมาไม่ได้มันหงายหลัง
เอานั่งเขานั่งไหน
นั่งโต๊ะ
มันก็นั่งโต๊ะเนี่ย
เอานั่งกินอะไรอย่าง
กำลังใจหลายแท้โอ้ครับผมพี่น้อง มากัน
มันนั่ง
เยอะเลยครับมากันเยอะเลย มีแต่ลูกสาวแม่ยุ้ยครับมีลูกแม่ยุ้ยมานำ
เบิ่งอัน
มีแต่ลูกสาวแม่ยุ้ยทุกคนเลย แล้วก็ลูกชายคนหนึ่ง
มีลูกชายคนนึง
อันลูกสาวเบิร์ด
เออ
ผู้เดียวนะ
เออ
ลูกชาย
ว่า
ใจ
ตื่นใจเพิ่นตื่นใจเพิ่นว่า
นี่เนี่ย
อะไรกุ๊กกุ๊ก
ลูกสาวสามอีกหนึ่งสองสามลูกชายคนหนึ่งไงเนี่ยลูกชาย
ว่าลูกชายคนหนึ่ง
เอ้าที่บ้านสัตว์
เล่าลูกชายเล่า
เป็นระบบบทเป็นแม่ละแม่
เอา
ลูกชายเล่ามาไปเปรียบมวยเด้
ฮะ
ไปเปรียบมวยเด้
เปรียบมวยป่ะ
ลูกสาว
แม่ โอ้ยลูกสาวหลานแล้ว
เรียกพระเจ้าคอนมีรถ
อะไร
เบิ่งเล็บ
มันขึ้นไปเลย
เบิ่งเล็บนักมวยดิล่ะ
เอาเสียกมาเจ้าเลยแขนตะโกไปมันก็ถูกประมาณนั้น
เบิ่งเล็บนักมวยดิล่ะ เออ
นี่
แต่ว่าติดดีดีเด้ไปเก็บเห็นบ่ออกไง
บ่โอ
พี่นุซี่พร้อม
ยังไงยังไง
ยังยังยัง ยังละยังละ โอ้พี่น้องเมียขอแย่แล้วนี่ยังนี่
แทงหัวสิ
แมงบง
ไม่อยู่ใส่มาไม่บอก
อ๋อมันไม่ได้ใส่
กำลังจะนวดลิ้นจะต้องมาเลย
จะไปยางแมนไม่ใส่มา
โอ้ยเมียข่อย
ไหนมันมีกี่เสืออยู่หรอ
พี่น้องแม่ข่อยย่านแมงบงครับเล็กเกิดมาเนี่ยย่านก็มูคือแมงบงกันแห้งมาจับเมียข่อย
อ๋อไม่สวยอ้วนบ่ได้ไม่ไม่เลยนะ
แต่เดียวจอย
อ๋อ
จะแปลว่าจะใส่
ก็ไปไต่ผู้ย่านนะ
เออ
เออ
ผมมันตายสวงครับอู้เจ้าขวัญเอ้ย
มันเดียว
โอ้ย
ไม่ได้ตนเนาะ
เมียข่อยย่านตัวนี้พี่น้องเมียข่อยย่านแมงบง
ไม่เอา
ดีตัวดีตัวแล้วมันเหยียบแบบเพื่อนเหยียบเหยียบเหยียบ
บ่เห็นซื้อตอนรู้ว่ามันออกก็บ่ออกนะ
ไปเดิมนะ
อ๋อนี่ในหน้าวัน
นี่
ไม่อยาก
เอาเอาเอาคนปากมือเด้
คนมันปากมือเอาเอาหมวกอัน
เอาส่วนออก
ฮะ
ถุงอ่ะอ้วนถุง
นั่งสมมติ
คนมันปากมือมันเป็นขาเป็นผ้าออกไปเด้
บุ้ย
บู
เอายี่หลีหนู
ก็ทันที
คนบ้านนี่
ปากมือมันจะเป็นผักนะ
เออแมนคนเราไม่ใช่
คอยแห้งย่านแห้งย่านเห็นเนาะที่เบิร์ดเห็น
มันแต่ไม่ถูกหนัง
เออตาย
เออ
มีมันเขียว
โอ๊ย หนา คิวตามกันคิวตามกันได้ไหมครับ
ไปมุกรถ
มันป้าอย่างแล้วก็หยอกที่ดี
ต้องไปเบิร์ดเนี่ยเห็นแล้วเขาย่านเห็นเนาะ
ใจอ่อน
ก็ไปอยู่ในกระเป๋าใช่แหมเป็นแหม
ตาหักเนี่ย
เมียเขาย่านนะเมียเขาย่าน
จอดว่าจับขาแบบ
ฮะบ่เหลียวแต่เจ้ามันก็เลือกคนผู้ไตข้างเนาะเลือกถือคนก็
ไม่ย่างไม่ใส่ได้หรอ
เอาไปยังย่านมาไม่ต้องนะ สวัสดีคนดู400คนค่ะ ผู้ใดแชร์ให้เนาะ
ตาคือจะมาจับขา
อ๋อสิไม่ได้ใส่เอาผมไม่ได้ไปใส่
โอ้
โอ้โหมันก็ไต่มาใส่เนาะเจ้าว่าไป
มันอยู่ในนี่
เออ
เสียมาแก่เลย
แล้วบางบริเวณก็จะต้นไหนก็โถมากกว่า
เออมันอยู่พุ่นน่ะมันจะข้างหลังเป็น
หัวโป่ง
ขวัญเอ้ยขวัญมาจ้าพี่เยา
อย่ามาปลูกว่าฟันถึงหัวหลดเด้
ขวัญเอ้ยขวัญมาจ้าพี่เยา
โอ้แม่
สวัสดีคนดู400คนจ้า
โอ้ยสวนดอกไม้แห้งอะไรเดี๋ยว
นี่เลยพอมันเป็นอันสวนหน้าบอกโป่งแต่งงานพอเวลามันออกดอกย่างต่อนะ อีหลี
ไอ้เจ้าดอกไม้อยู่ข้างหมู่จอดรถอยู่เฮือนเจ้าแห้งหลายตัว
มาสั่ง
บ้านนี่มีลูกดกแท้ไปกันเตรียมรถ
สองสองกันมาเด้
มันเด้อก่อนเด้
บ้านนิรุยค่ะบ้านนิรุยนะคะ
อ
มาคนเลย
อะไร เห็นจักกะเดียบมันก็จะว่า
ไอ้เจ้าเขาให้ญาติเม่นบัดที่เพิ่งเอาเม่นไปเรียกมันบ่ไปล่ำเนาะ กระเป๋าข่อยกระเป๋าข่อยกระเป๋าเสื้อผ้านั่น
อีรู้ว่าญาติมาที่ไหน
อันมันหูซิบ่ได้ซิมันแตกกระเป๋าอเมซอน250น่ะ บัดนี้ก็มาว่างไว้เนาะเอาโทรศัพท์เขาบ่ได้เว้าซ้ำ
โอ้ยกิกกะลักกักดุกดิกกิกกะลักกักดุกดิกเขาว่าบ่นะ
ถ่ายแล้วรอเนาะ
จะไปหอดบ้านป้าเขาละน้ำหาเม่นเบิร์ดเบิร์ดรถตู้
เอาแมน ยังก่อน
เม่นมันเงียออกจากกองมันบ่เรื่องตามมัน
เออ
แต่ไปอยู่ในกระเป๋าผู้ใหญ่จริง
ก็บ่เห็นแบบก็เรียกเรื่องกันว่ามันเงียลงรถ
อ๋อรีวิวเหรอคะหรือยังไง
เพราะไงมันมาแต่อันจ่อข้าวไปเลย
อีนุ่นขนของเข้าไปในห้องมันอีนุ่นก็ไปหาเสือผ้า
บัวเนาะโอ้ยไปใส่เฮ้ย
ไปพ่อเม่นอยู่ในกระเป๋า
ไปจอดอันเที่ยงต้นใหม่
เป็นบ้านที่เมือง
บ่ฮู้อัน หากลัวอะไรสุดตอบไป
มันก็ไปอยู่นะผู้อย่าง
อะไร
กลัวอะไรสุดบอกพี่น้องหน่อย
เรียนยอดอะไรนั่นแหละ
ขอสัมภาษณ์เลยกลัวอะไรสุดครับ
แม่มาเรียนมาตัดหัว
อยากตอนหลังจะสิ
หาคนที่ไหน
ไปจับแล้วก็ไปพูด
ตัว
โค้ด
เอาเขาเจ้าว่า
เออมันต้องติดข้างหลังสิคนมันสิสี่ออกมาต่ำหมด
แกล้งเอาหนูใส่โนซี่เลยค่ะมันอ้าย
ไม่เย้าเติมหนอนหลายปีกาขึ้นมาแล้ว
บัดนี้มาหอนเฮือนเนาะพอตัวบัดนี้มาหอนเฮือนเม่นอีเพิ่งมันเสียบ่
เออ
มันว่ามันโดดปั๊มน้ำมันปตทบ่ว่าซั่นอีเพิ่งจมเนาะมันหาบ่เห็นเนาะแล้วหมู่เขาเอาของลงมาแล้ว
เออ
ข้อยก็หาซอยมันอ๋อในรถตู้มันบ่มีของเนาะแม่นจักอยู่ไสว่าซั่นก็เหลือแต่กระเป๋าข่อยใบเดียวข้อยก็เลยเบิ่งเนาะเออมึงหาเด้อคิวบอกมันเนาะคิวมึงหาเด้อคุณเมื่อก่อนก็หิวกระเป๋าเจ้าของไปเรื่อง
เปิดบอกเลย
ไปว่าไปโซฟาที่เพิ่นมันก็คุ้มหาในรถ
มันมักหมุน
รถเติบเสียวกระเป๋าออกมาซักเนาะโจกหลวงไปบนเรียบเด้ อย่าแล้วสั่นเรียกทิมมือสั่นว้าวเดือดสั่นกระโดดตายไปเพิ่งเสียงอีเด่นเสียงอีเด่นอันรูปมันสั่นเสียงอีวันนี่แหละสั่นเลยเขาบอกมึงมาเอาเมนมึงเดี๋ยวนี้เลยว่าสั่นมันอยู่ในกระเป๋ากูแล้ว
มันบักเลย
เออกูจับกระเป๋ากู
พี่เยาน่ารักมากค่ะ
ตายเลยค่ะ
มันมักหมุน
โอ้ปวดตัวใจห้าเศร้า
เป็น
ใน
เยอะค่ะ
บริ
ดูหน้าหน่อยเขาบอกว่าพี่เยาน่ารักมากค่ะดูหน้าหน่อยน่ารักไหม
ปวดตัวใจห้าเศร้าอยู่ไปนอนเดี๋ยวจะ
ซื้อมาเลี้ยงกันนะ
เดี๋ยวตั้งสมาธิก่อน
ตั้งให้อีหลี
มันใจถือว่า
เราก็ปั่น
ย่างก็มูป่ะครับแมงบ่ง
นอน
ซื้อมา
ไม่เห็นแล้วจ้ะ
สิ่งที่กลัวที่สุดไม่สิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไร
ไม่อยากลองตัวตีกันไม่เห็น
บอก เปิดรูปให้เบิ่งดิ
ขาตอบหมอจะตอบไปได้ไหมครับ
อีหลีได้ว่าหามันไม่ยังไงวะ
บางอย่างเลยเด้มันบ่แม่
อย่างเหรอเนาะ
เออนั่นละ
มันไปสิมันไปจะไปมันแรงนี้เลยบอก
บ้าเลี้ยงมันไหวอยู่
<laughs>
สิมาปล่อยมันแล่นเลยนะ
ไปเบิ้งแม็กกันข้าวนะพี่น้อง
มันแรง มันจะเอานอนมันแรงเลยน้ำเดิน
โอ้เสียมันก็มาเลย
ผมเสือกไว้
สวัสดีคนดู406คนจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีนะครับผมไพ่เบิ้งแม็กพี่น้อง แม็กนี่ลุยครับแม็กนี่ลุย แม็กไม่ลุย แม็กงามละ ครับ สวัสดีคุณดู378คนนะจ๊ะ สวัสดีคุณดู380คน83คนจ้าพี่น้อง ตอนนี้อยู่มุกดาหารครับพี่น้องครับอยู่มุกดาหารมาทั้งกวนเลยนะฮะ ทั้งกรวนเลย
ท่องได้หรอเฮ้ย
ฮะ
อะไรท่องได้หรอ
เขาจะเอาพ่นนี่อยู่พ่นดุมอยู่
ใส่แล้ว
กำลังยังมาใส่เตรียมดีใส่แล้ว แต่ว่าแม็ก
โดนหรอก
แม็กแล้วเบิร์ดแล้ว เออปืนเข้าเดียว
ถ้าเราใส่กับมาแล้ว
เหลืออีกรอบหนึง สวยเนาะแบบงามเลย งามคักสิเอาเมียอยู่
น่ะ ฉัน
มันมีเรื่องเป็นสีน้อยๆนะคือสีรถหรูคือ
เออจะได้สันหลังงามครับ
มันเป็นสีแดงๆเขาว่าเนาะล้อรถเก๋งเข้ามารถไปใส่บ่ได้
แม่มันว่าซีซ่าซีเราก็ไม่ได้ประมาณคนขับมาผู้ใหญ่ไง
โอ้ย
คือโดนจะ
เกียงแม่
อย่าบอก เอามูเป็นผู้ขับรถมากค่ะสั่งมาเลยมากอีวิน
ใส่หลอกบานใส่อย่างนั้นมันก็จะสูงขึ้นนะ
อีวิน
ว่าเปิดผู้ใด
หันก็ดีมึงจะไปว่าหมูคันมูว่าขับรถมาก็เลย
กูรู้สะพายแล้วได้
แล้วสี่นากู
คอยอีดูขับเมื่อไหร่ดิต้องดูขับรถนะ
เออกูขับก็ได้กูขับเป็นลูก
มากันครบเลยจ้ะมากันเยอะมากเลย
ลูกอ่ะ
สวัสดีนะครับผม อบอุ่นดีค่ะครอบครัวน่ารักขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ลูกขับลูกต้องเสียไปแล้ว
จอดอยู่กลางถนนมองข้าวเลี้ยวของโรงเรียน อย่างดีนะพอมีรถ
พี่น้อง
เขาจะไปอยู่เรื่อง
พี่น้องว่าไปเก็บเม็ดปวกอีกบ่
เขาไปเก็บเราเขาทายทีเดียวเขาก็กลับมาหมูแต่เราเนี่ยมาแล้วเขาไม่ไล่
จ้า
จะลงง่ายเลย
ไปเที่ยวใส่เนาะจ้า น้องเยาน้องโอ๊ต มุกดาหารพี่น้องมุกดาหาร
เฮ็ดเศร้าออกตอนนอก
มันยุ่งกอกเข้ามาติเห็นอะไร
ของหวานมันก็ขอเนี่ยมาได้
อ่ะจอยลาพี่น้องนะ
ขี่รถลงไปนี่หรอ
ลาแล้วค่ะ เพราะจะไอ้แม็กจะเสร็จแล้วจะไปแล้วลาพี่น้องนะจ้า FC อะไรคะ
เขาจะเอาไปเขาจะเอาไปเห็นเข้าไปเข้าไป
ตั้งค่าไงคะจ้ากดตั้งค่าจ้าแล้วก็ไปรูปภาพค่ะรูปภาพ จ้า แล้วก็รูปภาพทั้งหมดค่ะ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะจ้ะออกมาเลยค่ะจ้ะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมัน
<laughs> เบิ่งเมียก่อนอยู่นั่ง
เจ้าได้ระบุซื้อ
เจ๊เย้าเดี๋ยวไป
ฮะ
เจ๊เย้ายังไก่ยังไปเห็นเขายังไปที่หลังเขาก็ยังเห็น
พระเจ้าได้วะ
เออ
ซึ่งผู้เราพาว่าเห็นไปเห็นมัน
เฮ็ดไผมันเฮ็ดไผมันอีหลี
อ๋อเห็นเห็นบ้านอีหลีเด้ หมู่บ้านนี่เขาเห็นดอกหนึ่งมันมีต้นไม้ที่ดีสิล่ะเขาเอาอยู่ทางนี้อีพ่อก็มายืนเบิ่งเขาคนเอาอยู่นี่แล้วอีพ่อก็ย่างไป นะคะอีพ่อเลี้ยวกลับมาอีพ่อเหยียบเป็นฮักคอดอก เขาก็ยังมาเห็นเอามีต้นไม้ต้นเดียวมันได้น้อยบางนะเขาเอาอยู่ฝั่งทางนี้
เฮ็ดไผมันอีหลี
มันก็เป็นต้นไม้ซ้ำหรอกมันเป็นกิ่งหน่อยๆซ้ำนี่ละเป็นง่าไม้ใบเดียวบางเขามายืนเอา อีพ่อเหยียบจนหาเอาแล้วมายืนเบิ่งเขาเอานะเขาคนเอาอยู่แต่เขาก็ยืนเบิ่ง นะคะอีพ่อหันมาเอาผู้ใดเหยียบ กูนี่ละ พักก่อนรอ
ไอ้เดี๋ยวว่าพ่อไปเบิ่งเหมือนสั่นมันเย้าเห็นได้ยิงได้เห็นสั่นแรงบักขั้นสุดทางมาทาไปว่าอุ้มโคกเหยียบลงไปมันเห็นเห็นมันหยุด
เห็น
เบรกข้างรถเออเบรกข้างนี่นี่
ก่อนว่าสั่น หยุดแบบแล้วว่าสั่นมาที่ยอมแล้วว่ามันเห็นเห็นแล้วมันจะยอมแล้วไปเห็นไปเห็นไปเห็นไปว่าสั่นอะไรเดี๋ยวก็อันนี้ยิงมาล่ม
อยู่ว่าเฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อนนะบ่
ล่มกระตาปิวขึ้นพุ่นเห็ดตาเต็มล่ม
เออ
เอามึงไงแกมึงอยู่เรื่อง
ทักล่มแนวสั่น
อันนี้แห้งลมแห้งลมไว้มันถิ่มลงบอลอุ๊บลอย
เหรอเฮ้ย
ว่าเห็นเห็นเนาะ
เอาไปเพื่อลม
เห็นเห็นอ่ะบ่เคยเห็นหลายมันอย่างเสีย
แล่นแหม มูเห็นเห็ดแล่นไปหากันมันล่ม
แล่นอ่ะ เออ
ยายยิงว่าอันแต่ยังกลับมาไกลเด้ความติดความผลของเราได้ยินว่าโอ้เห็นเห็นแล้วดอกนึงมาสั่นจ้ำมาพันแล้วก็ออนแมนไปหาก็ที่พายังยิงซ้ำนี่ซ้ำนี่ละเห็นเห็นแต่ว่าไปหาแล้วหยุด
พี่ยาว่าไปเก็บเห็ดบ่จ้า
ละลายบ่
มื้ออื่นน้องมื้ออื่นมื้ออื่น
เออลายแล้วมันจะแบบงาม
พรุ่งนี้ไปนะครับผม
อันยังบ่เคยพอเห็นสิบ่
เป็นตะมวนเนาะจ้า
มันตื่นเต้นแบบว่าเออ
มันส่วนที่หาเห็นแม่บัดเห็นเป็นหมู่ใหญ่บัดนี่
เห็นแล้วก็ตื่นเต้นฮะ
แล้วก็ มันกว่าจะหาเจอนะ กับต่างกันกับเจอแล้วดอกเดียวสินะกับเจอเป็นหมู่ใหญ่มันต่างกันในความรู้สึก ไปเกิดมาบ่เคยพ้อหมู่ใหญ่เสียนะเจ้าของพ่อก็เลย
คือถ้าเขาถือไปถึงเมื่อเลยเนาะแบบเออพายเรียกงานแล้วรอแล้ว
ตกใจ ไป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 
สร้างมาเรื่องนี้ตื่นเต้นแล้ว
ไป
ไปแล้ว
พ่อยบ่
พอแล้ว
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสราพี่น้องนะครับเด้อ จะไปแล้วนะจ๊ะแม็กจะเสร็จแล้วนะครับผมสิเคลื่อนย้ายแล้ว
ใครอยากได้
คน คนใหญ่มังบ่ง
ใครอยากได้ไหม
บ่งนาไปฮะ
ผู้ใดอยากได้
รุ่นนิ้วพอหรอบ่
คอยยังได้
นิ้วพอหรอบ่
เอาลูกไม่มีของเรา
ซื้อ ซื้อให้แน่
เอา
ว่ามีแล้วเดี๋ยวฉันส่งไปให้อยู่ ซื้อให้แน่
โอ้ยบอกป่ามันถือเนาะ
คือสีเมตร
อยากได้แม็ก
40,000 ผมนี่ลุยเปลี่ยน
มีเดแพรี่
นี่ลุยเปลี่ยน40,000นะคะ
สวยมากเนาะแม็กนี่เลย
อยากได้ปะ
ยังแจ่มอยากได้อยู่ ซื้อให้แน่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวก็ให้
มีเดแพรี่
เดี๋ยวก็ให้มันเลยจะกี่เกินมันก็เดือนเดียวเอง
จ้าจ้าจ้า ได้ได้ครับได้ได้
ไปแล้วนะคะ
โอเคครับพี่น้องลาก่อนลาก่อน
เราพี่น้อง สำหรับไลฟ์สดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
เออข่อยมันทายอยู่ดูว่าแค่แถวแรกเรียนไล่ขา
โอ๊ดเยาวชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทีมงานทุกคน แล้วก็ช่อง
จ้า
แล้วเจ้าเปิดมา
น้องมากกี้ชาแนลด้วยค่ะ
จ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เอามันแต่เกิดกันเรื่องเลย